สอบดูถึงสถานการณ์น้ำกันไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างค่ะ ต้องบอกเลยต้องใช้คำนี้ ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้
ค่ะ
นะคะ เป็นอย่างนี้เพราะว่าทุกครั้งที่ภาคใต้เนี่ยนะคะ จะมีมรสุมเข้ามาทางฝั่งตอนบนของประเทศภาคเหนือก็จะมีอากาศหนาวเย็น แล้วก็เข้าสู่ฤดูหนาวตรวจสอบเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ในรู้ก่อนร้อนหนาว
รู้ก่อนร้อนหนาว
สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันมีข่าวดีมาบอกเพราะว่าสัปดาห์หน้าประเทศไทยของเราจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการค่ะวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาหลายคนบอกสดชื่นเหลือเกินนะคะสัมผัสถึงอากาศหนาวเล็กๆน้อยๆนะคะส่วนพี่น้องทางภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักอยู่ค่ะเพราะว่าจะเข้าสู่ฤดูของมรสุมค่ะคุณผู้ชมจากการตรวจสอบนะคะเราพบว่าพื้นที่ทางภาคเหนือและก็ภาคอีสานในระยะนี้นะคะตามยอดดอยยอดภูมีอากาศค่อนข้างหนาวเย็นกับมีลมแรงค่ะมีฝนตกเล็กน้อยนะคะร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ 19 องศาค่ะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกค่ำถึงเช้ามีอากาศเย็นกลางวันยังร้อนอยู่นะคะมีฝนเล็กน้อยร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ 20 องศาค่ะคลื่นลมสงบส่วนภาคใต้มีฝนเยอะทั้งสองฝั่งเพราะว่าเข้าสู่ฤดูมรสุมอย่างเต็มตัวแล้วค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 70 ของพื้นที่ค่ะพื้นที่ริมทะเลนะคะจุดใดมีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลดึกถึงเช้าอากาศค่อนข้างเย็นค่ะส่วนบ่ายถึงค่ำอากาศร้อนปนฝนดูแลสุขภาพในช่วงเปลี่ยนฤดูกาลกันด้วยค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะมีใบไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นสีทองเหลืองอร่ามแบบนี้นะคะนี่คืออุทยานแห่งชาตินะคะในเขตปกครองตนเองซินเจียงของประเทศจีนค่ะตอนนี้นะคะจีนก็เข้าใกล้นะคะที่จะเปลี่ยนฤดูเป็นฤดูจากฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยกลายเป็นฤดูหนาวในเดือนหน้าค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ